กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ พบกับผมช่างบ๊อบอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬนะครับ ก็ ในคลิปนี้นะครับก็จะพานะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับของรถไถเดินตามคูโบต้านะครับ ET95 นะครับผมก็ก่อนที่จะไปรับชมนะครับ ก็ ขอนะครับคนละ1ไลค์นะครับ ก็สำหรับ ท่านผู้ชมที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะครับ ก็ฝากกด Subscribe นะครับ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะครับผม อันดับแรกนะครับ เราก็ต้องคลายน็อตนะครับน็อตเบอร์ 17 นะครับ ตัวนี้นะครับน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องจะเป็นตัวนี้นะครับ เป็นน็อตเบอร์ 17 นะครับสำหรับ รถไถเดินตามนะครับของท่านไหนนะครับ ที่ว่า หัวมันรูดแล้วนะครับ แล้วขันยังไงก็ไม่ออกนะครับ ก็แนะนำนะครับ ให้เชื่อมนะครับ หา เหล็กแฟบนะครับ หรือเหล็กอะไรก็ได้นะครับ มาเชื่อมเพื่อที่จะเอาคีมล็อกนะครับ หมุนออกนะครับ มันก็จะ ใช้งานได้เหมือนกันนะครับ ก่อนที่จะคลายน็อตนะครับ ก็แนะนำให้ใช้ค้อนนะครับ เคาะเบาๆก่อนนะครับ ให้เกลียวมันคลาย จากนั้นก็ใช้บล็อกนะครับ เบอร์ 17นี่ ก็ปล่อยน้ำมันเครื่องนะครับ ออกให้หมดนะครับ แล้วก็ ทำนะครับการล้างตัวกรองน้ำมันเครื่องตัวนี้ด้วยนะครับ ครับหลังจากที่เราปล่อยน้ำมันเครื่องนะครับ ออก จนหมดแล้วนะครับ ก็ ใส่ตัว จุกถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ เข้าไปที่เดิมนะครับ ผมนี่ผมได้ทำการล้าง น้ำมันเบนซินนะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวประกอบกลับคืนนะครับ จากนั้นก็เปิดนะครับ จุกเติมน้ำมันเครื่องนะครับ อาจจะใช้คีม นะครับ หรือว่าคีมล็อก หรือว่าคีมอะไรก็ได้นะครับ ที่สามารถหมุนออกได้ นะครับ ต่อไปก็เติมน้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเครื่องที่ผมใช้นะครับเป็นน้ำมันเครื่อง ตาช้างนะครับของคูโบต้าโดยตรงเลยนะครับผม ก็ตาม ข้อแนะนำนะครับน้ำมันเครื่องที่เขา นะครับให้มานะครับของรถไถนาเดินตาม คันนี้นะครับเขาบอกว่า ให้ใช้น้ำมันเครื่อง SAE นะครับเบอร์ 30 40 นะครับ แต่นี้เป็นเบอร์ 40 นะครับก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ น้ำมันเครื่องของรถไถนาเดินตามนะครับรุ่นนี้นะครับก็จะใช้ ปริมาณของน้ำมันเครื่องอยู่ประมาณ 2.5 ถึง 3 ลิตรนะครับเดี๋ยวเรา ค่อยๆเติมแล้วก็วัดไปด้วยนะครับ กระปุกนี้เป็นกระปุก 3 ลิตรนะครับ เดี๋ยวเราเติมไปด้วยแล้วก็วัดไปด้วยนะครับ เบื้องต้นผมจะเติมลงไปประมาณ 2.5 ลิตรก่อนนะครับ จากนั้นก็วัดระดับน้ำมันเครื่องนะครับ นี่ครับ ระดับน้ำมันเครื่องนะครับที่เหมาะสมกับการใช้งานนะครับก็ ให้สังเกตที่ก้านวัดนะครับเป็นแบนนะครับเป็นแบนจากข้างล่างนะครับถึงข้างบนนี้นะครับ ระดับน้ำมันเครื่องที่เหมาะสมกับการใช้งานนะครับก็จะอยู่ บริเวณนะครับครึ่งของก้านวัดนะครับแบนๆนะครับไปจนถึงข้างบนนะครับ แต่รถคันนี้นะครับรถไถคันนี้นะครับผมจะเติม ประมาณเกือบข้างบนเลยนะครับเพราะว่าใช้งานหนักนะครับใช้งานทุกวันนะครับผม ก็ อย่าให้นะครับอย่าให้น้ำมันเครื่องขาดนะครับเวลาเช็คนะครับยัง ให้ติดก้านก็ยังดีนะครับ แต่ถ้า มันเลยนะครับน้ำมันเครื่องเลยครึ่งก้านลงมานะครับก็ควรที่จะ ทำการ นะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ลืมบอกไปนะครับตอน วัดระดับน้ำมันเครื่องนะครับให้เราทำการนะครับ ตั้งนะครับ ตั้ง ตัว หัวรถไถนะครับให้อยู่ ในระดับที่ขนานกับพื้นนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะทำการเติมน้ำมันเครื่องนะครับ เพิ่มเข้าไปอีก ประมาณนิดนึงนะครับ เพื่อให้มันอยู่บริเวณขีดข้างบนนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็สรุปนะครับก็น้ำมันเครื่อง 3 ลิตรนะครับ ของรถไถเดินตามคูโบต้า ET95 นะครับ รุ่นนี้ นะครับ ผมก็จะเติมอยู่ประมาณ 2.8 ลิตรนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมก็ หวังว่านะครับจะเป็นประโยชน์นะครับกับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่กำลังมองหาวิธีการ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ของรถไถ เดินตามคูโบต้านะครับ ET95 อยู่นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอลากันไปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะครับ ทางช่องของผมได้นะครับ เดี๋ยวผมมีอะไรใหม่ ๆ นะครับ ผมจะเอามานะครับอัปเดตนะครับ ทางช่องของผมนะครับ ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me.